สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยขออภัยนะครับ วันนี้ Dallas Mavericks กับ Los Angeles Clippers ในเกมที่ ห้า นะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมเนี่ย Luka Doncic มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าขวา ก็ไม่ได้ฟิตสมบูรณ์ขนาดว่าซ้อมก่อนแข่งยังซ้อมนิดๆหน่อยๆเลย แล้วก็ฝั่ง Los Angeles Clippers Kawhi Leonard มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ เปิดเกมมาเป็นเกมที่สูสีกันมากๆ ฝั่ง Dallas Mavericks เนี่ยที่ทุกทีเนี่ย quarter แรกจะออกตัวช้า วันนี้เล่นได้ดีอย่างต่อเนื่อง Luka Doncic ช่วยเก็บแต้มสะสมแต้มไปก่อน แล้วก็ฝั่ง Los Angeles Clippers เนี่ยสอง star ยังเครื่องไม่ร้อนได้ซูบักกับได้เทอร์เลนช์แมนแบกไปก่อน ใน quarter แรกเนี่ยแลกกันหมัดต่อหมัดสนุกมากๆ เป็นเกมที่สูสีสุดๆ เปิด quarter แรกมาดัลลัสนำไปก่อน ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสี่ นะครับ เข้าสู่ quarter ที่ สอง จริงๆเนี่ยใน quarter ที่สองเนี่ยเกมมันเริ่มไปที่ Dallas Mavericks เหล่าตัวสำรองของดัลลัสเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีกว่า และก็จุดเปลี่ยนของซีรีส์มันก็เกิดขึ้นแม็กซี่เคเบอร์วิสกี้แม็กซี่เคเบอร์วิสกี้ทายาทของเดิร์กโนวิสกี้ใส่ สาม แต้มไป สี่ เม็ดใน quarter ที่ สอง ซึ่งไอ้สามแต้ม สี่ เม็ดเนี่ยมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนพอสมควรทำให้ Dallas Mavericks เนี่ยที่มันสูสีกันอยู่เครเบอร์วิสกี้ใส่ สาม แต้มแกฟฟอร์ดเก็บแต้มวงในแล้วผนวกกับ Clippers เนี่ยวันนี้ ครึ่งแรกเนี่ยทั้งจอร์จทั้ง Harden เนี่ยบอดทั้งคู่ ทำให้จบครึ่งแรกดัลลัสนำห่างไป ห้าสิบหกต่อ สี่สิบหก ได้ run ชุดหนึ่งช่วงเครเบอร์วิสกี้ลงมา ใน quarter ที่ สาม ฝืดมากวันนี้วันนี้ Clippers ฝืดมากๆ Harden เล่นไม่ออก Paulgeorge ออกลูกดื้อ Westbrook ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน Clippers บุกไม่เข้าเจอดัลลัสตั้งรับและสวนกลับ ใน quarter ที่ สาม เนี่ย เป็น Luka Doncic ร่างทองไม่มีใครเอาอยู่กดคนเดียว สิบสี่ คะแนนทำให้จบ quarter ที่ สาม ดัลลัสนำ แปดสิบเก้าต่อ หกสิบเก้า แล้วเปิด quarter ที่ สี่ มา ดัลลัส run อีกชุดหนึ่งนำห่างมากที่สุดของเกมนี้ที่ สามสิบสอง คะแนน ก่อนที่ ห้า นาทีท้ายเนี่ย ดัลลัสยกธงขาวแล้วอ่า Clippers ยกธงขาวแล้วขอโทษโทษโทษอีคู่นี้ชอบพูดชื่อสลับกันตลอดเลย Clippers ยกธงขาวปล่อยตัวสำรองลงเล่น ห้าหก นาทีสุดท้ายเนี่ยยอมแพ้แล้ว แล้วก็ตัวสำรองของดัลลัสก็ทำได้ดี ตัวสำรองของ Clippers ก็ทำได้ดี จบเกม Dallas Mavericks ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ เก้าสิบสาม เป็นชัยชนะที่แต้มห่างมากที่สุดของสโมสรนะครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยวันนี้ตัวสำรองของดัลลัสเล่นได้ดีมาก เก็บไป ห้าสิบสอง คะแนน Clippers เก็บไป สี่สิบสอง คะแนน Clippers วันนี้เครื่องกระตุก เสีย turnover ไป สิบสาม ครั้ง เสียแต้มไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คะแนน และก็เป็นปัจจัยที่ไม่ดีนักนะครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ย วันนี้ Clippers สามแต้มบอดมาก ยิงอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดัลลัสยิงอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ turnover Clippers สิบสาม ครั้งเยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า สถิติอื่นๆเนี่ยค่อนข้างสูสี แต่มันมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาฟัง ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เนี่ยต้องให้ Luka Doncic นะครับ วันนี้ Luka Doncic บอกเจ็บแล้วก็ทำหน้าออซ้อออดออดแอดแอดเหมือนคนไม่สบายลงเล่นไม่ได้ แต่พอเล่นเท่านั้นแหละ ร่างทองฝั่งเพชร วันนี้ Luka Doncic เนี่ยกดไป สามสิบห้า คะแนน สิบ assist เจ็ด rebound field goal โดยรวม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามแต้มใส่ไป สอง ลูก ก็วันนี้ Luka Doncic เนี่ยไม่มีใครเอาอยู่เลย เรียกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ทะลุถึงห่วงตลอด และยิ่งวันนี้ ball movement ทุกอย่างของดัลลัสเนี่ยดีหมด หน่วยสนับสนุนอย่าง kyrieirving ก็ช่วยได้ดี Luka Doncic เล่นในมาตรฐานที่สูงมากๆ วันนี้เทอร์เรนซ์แมนหยุดไม่อยู่จริงๆ หนึ่งต่อหนึ่งทะลุหาห่วงตลอด อันเนี้ย อันเนี้ยต้องจับตามองนะ ปีเนี้ย อี jamalmurray ก็คนหนึ่งแล้ว บอกว่าเจ็บน่องแล้วก็เล่นเป็นเทพเลยแล้วก็ตบเลเกอร์ วันนี้นาง Luka Doncic ก็บอกว่าบาดเจ็บแล้วก็เล่นเป็นเทพเจ้าอีกหนึ่งคน โอ้ คนเจ็บนี้มันแสบสันจริงๆ ซึ่งฟอร์ม สามสิบห้า คะแนน สิบ assist เนี่ยยังไงต้องเป็น เอ็ม วี พี อยู่แล้ววันนี้ ใครที่ชอบ Luka Doncic ก็ก็จะชอบวิธีการเล่นของเขา แม้ว่าเขาจะขี้บ่นไปนิดนึง แต่ว่าความเฉียบคมความเก๋าในเรื่องจังหวะเล่นเนี่ย แม้วันนี้ สาม แต้มจะไม่มานะ ยังกด สามสิบห้า คะแนนเลยก็โหดมากๆ ประเด็นที่สองเนี่ย ต้องไปทางฝั่ง Clippers วันนี้เหล่า star ของ Clippers น่าผิดหวังมากๆ jamesharden เล่นเป็น เอ็ม วี พี มาตลอดถูกชื่นชมตลอดซีรีส์ วันนี้ยิง สิบสอง ลง สอง field goal สิบหกเปอร์เซ็นต์ มี เจ็ด คะแนนจากการเล่น สามสิบสอง นาที paulgeorge พอใช้ได้มี สิบห้า คะแนน แต่ดู field goal เนี่ยยิง สิบสาม ลง สี่ field goal สามสิบเปอร์เซ็นต์ Russellwestbrook บ่อน้ำมันซาอุของซีรีส์นี้ วันนี้มี หก คะแนนติดลบ สิบสาม ยิง สิบเอ็ด ลง สอง โคตรจะเปลืองนะครับสำหรับ Russellwestbrook ก็ น่าเจ็บปวดแทนแฟนคลิปแฟน Clippers นะ คือ คือวันนี้ game plan เนี่ยมันเหมือนเดิมหมดเลย เขาก็เอา Kyrie จับเวจับ Harden Harden ก็ไปทางฝืนไม่สามารถสร้างสรรค์ play ได้ ไม่ได้มีระบงระบบก็เล่นกันไป one on one ไปพึ่งสถิติเนี่ยเล่นหนึ่งต่อหนึ่งเล่น iso เนี่ย Harden เนี่ยแต้มเยอะพอสมควรผ่านได้ตลอด แต่วันนี้โดนเขาดักทางได้ก็ไม่มีเครื่องมือมาช่วย James Harden Paulgeorge หนึ่งต่อหนึ่งทะลุเข้าไปแล้วก็ไปเจอเหล่าเสาไฟฟ้าของ Dallas Mavericks วางซ้ายวางขวาออกไปกุกกิกกุกกิกอย่างเงี้ย ก็ขาดขาดเกินเกินก็ไม่ได้มีเครื่องมือมาให้เขาใช้ ทั้งสองคนเนี่ยเลยต่ำกว่ามาตรฐาน Westbrook เนี่ยไม่ต้องพูดถึงต่ำทุกซีรีส์อยู่แล้ว ก็การมีสี่ star แต่แบบว่ามันจะมีเป็นความเดอะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย และยิ่งคุณเป็น star แบบเสาเอกของสโมสรเนี่ยแล้วเวลาคุณครึ่งลงขนาดเนี้ย มันเป็นเรื่องยากมากที่ Dallas Mavericks จะเอาตัวรอดในเกมนี้นะครับ ประเด็นที่สาม วันนี้สามแต้มของ Clippers ต่ำกว่ามาตรฐานยิงอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาออกค่าเฉลี่ยมาว่าถ้า Clippers อยากชนะต้องยิงสามแต้มลงประมาณสิบแปดลูก Clippers ชุดนี้ยืนหยัดด้วยเกมสามคะแนนซึ่งวันนี้พวกเขาทำได้ไม่ดีนักวันนี้พวกเขายิงสามสิบห้าลงเก้า field goal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ถ้าเรื่องสามแต้มเนี่ยจุดที่มันฉีกขาดใน quarter ที่สองเนี่ยนั่นคือเคเบอร์วิสกี้เคเบอร์วิสกี้เนี่ยเขาคือแม็กซี่เคเบอร์นะแต่วันนี้เขายิงแม่นอย่างกับเดิร์กโนวิสกี้ก็เลยเป็นชื่อเคเบอร์วิสกี้เคเบอร์วิสกี้เนี่ยทั้งซีรีส์เนี่ยเล่นกระปิดกระปอยยิงสามแต้มเม็ดลูกเม็ดลูกอย่างเงี้ยยิงนัดละลูกนัดละลูกแต่ว่า field goal ดีซึ่งวันนี้เคเบอร์วิสกี้ลงมาใส่ไปห้าลูกจากการยิงเจ็ดครั้ง field goal เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดที่มันฉีกขาดใน quarter ที่สองเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของเกมวันนี้สำหรับเคเบอร์วิสกี้นะแล้วก็ประเด็นต่อมา พูดถึง ดัลลัสหน่อยว่าวันนี้ชอบใครนะครับวันนี้คนที่ผมชอบแบบเข้าตาเลยนะเป็นเดริกโจนเดริกโจนมีสิบสองคะแนนมีสามแต้มสองลูกแต่เกมรับทำได้ดีมากๆขยันสุดๆมีสามบล็อก พี เจ วอชิงตันเล่นเกมรับได้ดีเหมือนกันแม้จะมีสองคะแนน field goal จะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่การเล่นเกมรับใส่ Paul George สำคัญมากๆดานิเอลแกฟฟอร์ดวันนี้มีแปดคะแนน แต่เกมรับก็ดีสามคนที่พูดมาเนี่ยเหมือนเป็นตัวปิดทองหลังพระ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เป็น Luka Doncic กดไปสามสิบห้าคะแนน kyrieirving วันนี้เหมือนจะพอลูก้ามา เขาก็มีหน้าที่ดึงตัวประกบแล้วให้ลูก้าเฉิดฉาย kyrieirving มีสิบสี่คะแนนมีหกแอสซิสต์เป็นส่วนประกอบที่ดีมากเครเบอร์วิสกี้มีสิบห้าคะแนนเป็นตัวสำรองทีเด็ดนะครับส่วนฝั่ง Clippers เนี่ย ผิดหวังมาก Harden ได้เจ็ดคะแนน Westbrook ได้หกคะแนนเทอร์เรนซ์แมนได้สิบเอ็ดคะแนนและครึ่งหลังแทบไม่มีแต้มเลยซูบากสิบห้าคะแนน ครึ่งหลังก็เงียบ Paul George สิบห้าคะแนนก็ต่ำกว่ามาตรฐานโคฟี่ได้ไปสามคะแนนนอร์แมนพาวได้ไปสิบสี่คะแนนวันนี้ Clippers ต่ำกว่ามาตรฐานหมด แล้วก็วิธีการเล่นเกมรุกเนี่ยมันดูตีบตันไปหมด มันดู มันดูไปเป็นซีรีส์ที่แพ้พอ Harden เขาไม่ perform เนี่ย ขบวนเกมรุกของ Clippers เนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานหมด ผมมองว่าตอนนี้ star เบอร์หนึ่งของทีมเนี่ยเป็น Harden ถ้า Harden กู้ฟอร์มเก่งไม่ได้ ซีรีส์นี้มีโอกาสหลับสูงมาก และเกมหน้าไปเล่นที่บ้านดัลลัส โอกาสทองของดัลลัสนะ ถ้าเก็บไม่ได้แล้วกลับมาบ้าน Clippers เนี่ย บอกเลยว่ามันพะยะค่ะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่สนุก แม้ว่าวันนี้จะตีบตันนะ แต่ก็มีมิติอื่นๆให้ดู หวังว่าเกมหน้าจะสนุกเช่นกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อว่านิวยอร์กนิกกับซิกเซอร์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันที่สามทุ่มนะ ช่วงนี้มาช้าตัดน้อยขอโทษล่วงหน้าเลยทำได้แค่นี้จริงๆ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะบ๊าย